สวัสดีคะ
สวัสดีครับ ส่วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับในรายการ Workout Fun for All
เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันค่ะ
ครับผมโค้ชเทพครับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย
ค่ะ เชอรี่สิริวัฒนาสุดลาภา คุณครูสอนโยคะค่ะ
ครับผมรายการของเรานะครับจะบอกเป็น 3 ช่วงหลักๆนะครับช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของผมนะครับ Fit and Firm
ค่ะ ฟิตร่างกล้ามสวย
ใช่ครับและช่วงที่2นะครับพบกับคุณครูเชอรี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงฟิตวิทโยคะค่ะ
หรือว่าโยคะหน้าฟิตนั่นเองนะครับผมและช่วงที่
ใช่ค่ะ
3 พลาดไม่ได้คุณครู
ใช่ในช่วงสุขภาพดีมีอร่อย
ใช่ครับ Clean Food Good Taste นั่นเองนะครับ
ค่ะ วันนี้มีอาหารสุขภาพนะคะ หลากหลายเลยมาให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามชมกันถึงบ้านเลยค่ะ
ใช่ครับอ๋อและนะครับพลาดไม่ได้นะครับกับสุดท้ายนี้ครับกับสกู๊ปดีๆนะครับของผลงานของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยนะครับประจำปีพ.ศ. 2563 นะครับ
ค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะ
ครับผมก็เจอผมอีกแล้วนะครับผมโค้ชเทพครับในช่วง Fit and Firm นะครับฟิตร่างกล้ามสวยนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวิษณุแรงดีนะครับครูสอนนักกีฬาเพาะกายและฟิตเนสทีมชาติไทย วันนี้เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อแขนนะโอเคจัดไปครับ
กล้ามเนื้อแขนอาจารย์ ด้อยมากอาจารย์
นะครับ เราจะไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อแขนที่เป็นกล้ามเนื้อมัดรวม
ใช่ครับ
เหมือนทุกครั้งที่เราฝึกกัน
มัดรวมคือมัดเต็มใช่ไหมอาจารย์ทั้งหมด
มันเต็มหน้าแขนนะครับหน้าแขนเขาเรียกว่าไบเซปมีสองหัวนะครับ เราจะไม่ฝึกรวม เราจะฝึกเทคนิคพิเศษ
เทคนิคพิเศษ
ความ คมเข้มของ หน้าแขนขอบนอกนะครับหลายคนอาจจะลืม
ครับ
แต่หลายคนก็ฝึก
ครับ
ทีนี้แต่หลักการฝึกผมจะเพิ่มเทคนิคเข้าไปนิดนึงนะครับในเรื่องของการ หดตัวของกล้ามเนื้อเพื่อ ให้มวลกล้ามเนื้อเกิดความเกร็งและสร้างความหนาแน่นของมวลกล้ามเนื้อ
ครับผม
นะครับผม
ได้ครับอาจารย์
เราจะฝึกน้ำหนักที่ 75% นะครับ
75% ครับผม
นี่เหมาะสำหรับคนที่รับการ ฝึกมาแล้วพอประมาณนะครับไม่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเพราะว่ามันจะเกิดการบาดเจ็บ
ครับผม ครับอาจารย์ ครับ
เพราะกล้ามเนื้อ หดตัว ถ้าเล่นใหม่ๆปล่อยเกร็งไว้นานๆอาจจะคลายตัวยากแล้วจะเกิดตะคริวได้
ครับผม
อ่ะทีนี้เรามาดูหลักเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ
ได้ครับอาจารย์
กดเทปพร้อมยัง
พร้อมครับอาจารย์
อ่ะจับขอบในครับผม
จับขอบใน
จับขอบในชิดเลยชิดเข้าไปเลย เทคนิคง่ายๆนะครับคือ เราพยายาม เกร็งแล้วก็บิดเพื่อหงายนิ้วก้อยขึ้นมาเข้าไปแน่นๆเพื่อให้ขอบนอกของมันทำงานนะครับนะดูนะ
ครับ ตึงอาจารย์
เคลื่อนไหว10 ครั้ง แค่90 องศาแล้วขึ้นไปอ้าว1ครับไปดูสังเกตนะครับ2นะครับ3แค่90 องศาแล้วขึ้นไปอัพ4จังหวะลง control ไว้5ดี control ไว้เก่งไว้6ไปครับช้าๆไม่ต้องเร่ง7ไปเรื่อยๆครับ8สังเกตการ9ดูการดิ้นของกล้ามเนื้อ10เกร็งไว้1 2 3 speed 5 ครั้งไปครับ1 2 3 4เยี่ยมวาง เป็นไงครับความรู้สึก
โดนเหมือนกันอาจารย์ตัวนี้
โดนอะไรครับ
ใช่ครับเป็น
โดนมานะ3 ทุ่ม
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
มึนๆอารมณ์ประมาณนั้น
โอเคครับ
ก็คือ โดนเลยฮะตรงนี้ก็คือเป็น แถวๆใกล้ๆใกล้ๆจุดก่อต้นนะอาจารย์
ใช่ครับผมโดนจุดขอโทษครับผม
ใช่ครับเป็นด้านนอกนะไบเซปด้านนอก
ครับ
เทคนิคนี้ผมว่าดีนะอาจารย์มันเหมือนเข้มข้นขึ้น
ครับผม
แล้วก็มันเน้นเฉพาะจุด
ครับ
ใช่ผมว่าเพื่อนๆทางบ้านนี่น่าเอาไปฝึกได้
ลองไปฝึกดูครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้อง ผ่านการฝึกฝนมาสักระยะหนึ่งนะครับมือใหม่ผมยังไม่แนะนำให้ฝึกเพราะว่าจังหวะที่เราเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปครั้งก่อนแล้วว่าการเกร็งของกล้ามเนื้อถ้าเนื้อเรายังไม่แน่นยังไม่แข็งแรงพอมันจะเกิดการหดแล้วไม่คลายตะคริวจะเกิดนะครับแต่ถ้าฝึกมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนี่เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มความหนาแน่นของมวลกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ ครับผมก็คือ
ด้านนอกนะครับ
ให้เข้มข้นขึ้นใช่ไหมอาจารย์
เข้มข้นนึงครับผม
ใช่ครับเมื่อกี้ก็จากที่ผมได้ฝึกเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
ก็คือผมว่าจังหวะการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญก็คือเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สึกว่าต้องเกร็งจริงๆใช่ไหมครับแล้วก็ออกการเค้นบริเวณที่เราจะฝึกจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับต้องเก่งจริง การเค้นการ มัดที่งัดขึ้นมาจริงๆตามหลักการจริงๆอ่ะมันจับเนี่ยมันไม่สามารถงัดได้หรอกครับแต่เราใช้
ใช้ความรู้สึก
ความรู้สึกของเราเก่งขึ้นมาเพื่อให้กล้ามเนื้อนอกกล้ามเนื้อหน้าแขนและนอกทำงาน
อาจารย์คนผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจขออีกเซตได้ไหม
ได้จัดไป
มา จากการจับบาร์เลยนะครับ
ดูจับบาร์นะครับ
จับค่อนข้างแคบนะครับ
หลายคนอาจจะมองว่าเหมือนมีคำถามหลายคำถาม
อืม
บางคนมองว่าจับ แบบปล่อย
อ่า
ได้ไหม
นิ้วโป้งไม่ต้องคล้อง
ไม่ต้องคล้องไม่ผิดครับมันขึ้นอยู่ความถนัดและความ
อืม
ชินของแต่ละคนที่รับการฝึกมานะครับบางคนก็แต่ถ้าใช้ปลอดภัยก็คือโค้ชกิฟไปเลยงัดนิ้วก้อยขึ้นมา
ครับ ใช่ อืม
แล้วสักกี่อันเนี้ย ไปช้าๆ10 1ไปเรื่อยๆ2ดูนะครับดูนะครับ3ดูการดิ้นของกล้ามเนื้อนะครับ4 5ไปเรื่อยๆอัพ6 7 control เนื้อไว้ตลอด control กล้ามเนื้อไว้8 9 control ไว้อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด10เกร็งไว้ up 1 2 3 4ไป up 1 2 3 4เยี่ยมค่อยๆปล่อยลงมา เดี๋ยว
โอ้
เป็นไง
เข้าใจแล้วอาจารย์
โอเคไหมครับโอเค
เข้าใจ
ครับผม
เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่า ต้องการมิติของแขนเนี่ยต้องฝึกนะอาจารย์นะ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็จะเน้นย้ำนิดนึงนะครับสำหรับผู้ฝึกใหม่ๆผมว่าเราฝึก basic ให้มันแม่นก่อน
ให้แม่นก่อน basic สำคัญที่สุด
ใช่ครับตอนนี้จะเป็นอีกขั้นหนึ่งก็คือ advanced ขึ้นใช่ไหมครับ
อีกขั้นหนึ่งที่ ต้องครับผม
ใช่วันนี้ก็
วางขึ้นมานิดนึง
ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับผมยินดีครับผม
ครับเทคนิคเขาเรียกว่า
ครับผม
เทคนิคระดับฝึกนักกีฬาทีมชาติดีกว่าอาจารย์
ก็ จำเป็นสำหรับนักกีฬาทีมชาติก็ฝึกให้อยู่เรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับผู้ชมทางบ้านก็ลองไปฝึกดูนะครับ
ครับ ลองฝึกดูครับ
เลือกน้ำหนักที่ยังไม่หนักก่อนนะอาจารย์นะ
อย่าเพิ่งใช้น้ำหนักแค่อย่างถ้าเป็นคนที่เคย เล่นมาก่อนแล้วก็จะใช้ประมาณ
ครับ
75% ของ 1RM นะครับส่วนสำหรับคนที่ฝึกใหม่
75% อ่าอ่า
เอาน้ำหนักที่ตัวเองสามารถ
ครับ
control ได้
ครับ
อย่าไปใส่น้ำหนักที่มันเยอะแล้วตัวเอง control ไม่ได้แล้วมันจะเกิดการบาดเจ็บทุกครั้งคำว่า
อืม อืม
weight training ก็คือการฝึกด้วยน้ำหนัก ข้อสำคัญของมันก็คือการฝึกแล้วไม่เกิดการบาดเจ็บนี่สำคัญที่สุดสำหรับมือใหม่ครับผม
เป็นไงบ้างครับเต็มอิ่มกับเทคนิคอาจจะดูเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมเชื่อได้ว่ามันสำคัญแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับก็คือ พยายามยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะครับในขณะที่ฝึกนะช่วงหน้านั้นนะครับจะมีอะไรที่จะให้ติดตามอีกและเทคนิคอะไรดีๆนะครับอย่าพลาดนะครับแต่ช่วงนี้นะครับไปพบกับคุณครูเชอรี่นะครับในช่วงฟิตวิทโยคะนะครับโยคะหน้าฟิตนะครับแล้วเจอกันครับ
ใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟ เพราะสำหรับน้ำมันเครื่อง Idemitsu มันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ท ด้วยสูตรใหม่ Idemitsu Racing ที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะ ปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะ ยกระดับรถของคุณไปอีกขั้น Idemitsu น้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะพบกับเชอรี่อีกแล้วนะคะ ในช่วง Fit with โยคะค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ที่เคยนะคะ เข้ามาร่วมรายการของเราไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้พี่เขามีความฟิตมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เลยขอกลับมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ พร้อมกับ point นะคะ ว่าต้องการฝึกในส่วนของแกนกลางลำตัวค่ะ วันนี้เชอรี่ขอแนะนำเลยนะคะ พี่พาขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ฝึกกับเชอรี่ไปแล้ว
happy มากเลยค่ะ แล้วก็ชอบที่จะติดตามน้อง แล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่น้องให้ความรู้มานะคะ ก็เลยมีวันนี้เกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ ทางพี่พาขวัญมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้ว อยากจะมาฝึกในส่วนของแกนกลางลำตัวกับเชอรี่ วันนี้เชอรี่จะจัดให้เลยค่ะ ในส่วนของแกนกลางลำตัวที่แข็งแรง เพื่อนๆทางบ้านฝึกตามไปได้ด้วยเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ท่าแรกนะคะ เรานะคะจะอยู่ในท่า all four position นะคะ ให้ข้อมือตรงกับหัวไหล่ กระจายน้ำหนักนะคะที่นิ้วทั้ง 10เปิดเข่ากว้างเท่าสะโพก จากนั้นค่อยๆจิกนิ้วเท้า โด่งสะโพกขึ้นไปสู่ท่า downward facing dog ยืดหลังยาวๆนะคะ กระจายน้ำหนักไปที่นิ้ว ตามองไปที่สะดือนะคะ หรือปลายนิ้วโป้งเท้า กดอกกดไหล่นะคะ ส่งพลังจากแขนขึ้นมาที่ข้อศอก ล็อกข้อศอกนะคะ แล้วยืดหลังยืดสะโพกไปไกลๆ อันนี้จะเป็นท่าเตรียมนะคะ จากนั้นค่อยๆนะคะ เราจะไปสู่ท่าซันโตราสนะ หรือท่าไฮแพงค่ะ ดันลำตัวไปทางด้านหน้านะคะ ให้ไหล่ตรงกับข้อศอกขยับปลายเท้า กดสะโพกลงค่ะ โอเค โก่งสะบักเยอะๆนะคะ เราจะค้างอยู่ในท่านี้ 5 ลมหายใจ 5 4 ดีค่ะ 3 ให้เรานะคะเขม่าหน้าท้องเกร็งแกนกลางลำตัวนะคะ 3 2 1 ต่อไปเลยนะคะเพิ่มความแข็งแรงดันลำตัวยุบศอกในท่าจตุลังคะดันดาสนะนะคะท่านี้จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับข้อมือหัวไหล่นะคะแล้วก็ในส่วนของหลังแกนกลางลำตัว จะช่วยในเรื่องนะคะปรับจัดปรับโครงสร้างกระดูกสันหลังด้วย 2 1 หายใจเข้าม้วนนิ้วเท้ายืดอกขึ้นมาสู่ท่า upward facing dog ให้เราลอยนะคะในส่วนของขาด้านล่างสวยงามมากค่ะดีค่ะเปิดอกยืดแขนนะคะกระจายน้ำหนักจากข้อมือขึ้นมาที่ไหล่ 2 และ 1 ค่อยๆนะคะดันลำตัวกลับมาสู่ท่า downward facing dog ยืดหลังยาวๆหายใจเข้าให้ลึก และออกให้ยาว ให้เราค่อยๆดันลำตัวสู่ท่าไฮแพลงนะคะเราจะเพิ่มความแข็งแรงของเอวนะคะในส่วนของด้านข้างจากนั้นพลิกตัวไปทางด้านซ้ายเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ เอามือแตะเอวมือซ้ายแตะเอวจากนั้นค่อยๆวางเข่าด้านขวาลงมาทางด้านหลัง บิดปลายเท้าลงมาทางด้านหลังค่ะดีค่ะ ตัวเราจะไม่บิดนะคะ ให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ผนึกขอบเท้านะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะให้แน่น จากนั้นค่อยๆนะคะส่งมือนะคะขึ้นไปที่เพดาน ท่านี้จะช่วยในเรื่องของในส่วนของ ช่วงข้างนะคะในช่วงของเอว 3 2 1 วางมือค่ะจากนั้นค่อยๆนะคะสลับเลยค่ะ ยืดขาด้านขวาผนึกขอบเท้าให้แน่นบิดปลายเท้าด้านซ้ายไปทางด้านหลังมือแตะเอว พอฐานมั่นคงแล้วจากนั้นค่อยๆยืดแขนขวาขึ้นไปพยายามทุกลมหายใจนะคะยกเอวขึ้นไปให้สูงค่ะ 3อย่าลืมผนึกขอบเท้าด้านหลังให้แน่นด้วยนะคะ 2และ 1ค่อยๆวางมือกลับมาช้าๆนะคะเราจะขอเพิ่มความ challenge เลยนะคะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะทีนี้เท้าเราจะขนานกัน ค่อยๆดันส้นเท้าสู่ท่า high plank จากนั้นค่อยๆบิดตัวไปทางด้านซ้ายค่ะนำเท้าซ้ายซ้อนที่ขอบเท้าด้านขวากดขอบเท้าให้แน่นจากนั้นค่อยๆยืดแขนขึ้นไป ยกเอวขึ้นสูงๆค้างอยู่ในท่า2 1 วางมือด้านซ้าย บิดลำตัวค่ะ ยังยกเอวให้สูงอยู่นะคะ ผนึกขอบเท้าด้านซ้ายนะคะ ตรงนิ้วก้อยขึ้นสูง ยืดแขนขึ้นไปให้สูง ทุกลมหายใจออกให้เราดึงเอวดึงสะโพกนะคะ เพิ่มความแข็งแรงนะคะ ให้กับแกนกลางนะคะ และเพิ่ม LS และ 1 ค่อยๆวางมือค่ะ วางเข่า พักในท่าวีรบุรุษก้มกราบเลยค่ะ ให้เราผ่อนคลายนะคะ ในส่วนของไหล่และแขนค่ะ จากนั้นค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมาช้าๆ พร้อมหายใจเข้า เป็นยังไงบ้างคะท่าฝึกวันนี้
ดีค่ะ
ค่ะ ในท่าฝึกวันนี้เรานะคะจะเป็นชุดท่าฝึกในเรื่องของแกนกลางลำตัว และในส่วนของความแข็งแรงด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นท่าซันโตราสนะนะคะ เราจะเป็นท่า side plank plank แล้วก็เป็นพวก downward facing dog และ upward facing dog ค่ะ
กลับไปจะใช้นะคะ
ค่ะ ลองฝึกดูนะคะ ค่ะ วันนี้พี่ขวัญมีอะไรอยากฝากเพื่อนๆไว้บ้างคะ
อยากฝากให้ติดตามน้องนะคะน้องเชอรี่สอนให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องท่าของอาสนะในท่าโยคะได้ดีมากทีเดียวเลยค่ะ วันนี้พาขวัญมาใน EP ที่ 2 ด้วยซ้ำกับน้องและจะติดตามในหลาย ๆ EP ต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ ห้ามพลาดนะคะในช่วงต่อไปในช่วงสุขภาพดีมีอร่อย Clean Food Good Taste ค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะ กลับมาพบกับเราในช่วงสุขภาพดีมีอร่อย
ครับ Clean Food Good Taste
ค่ะ วันนี้มีเมนูสุขภาพอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆบ้างคะ
ใช่ครับ ง่ายๆเลยครับ วันนี้ก็จะมีเมนูของ g ก v Healthy Food นะครับ ก็คือเป็นเมนูปลาแซลมอนลมควันนะครับเป็นยำนะครับยำปลาแซลมอนลมควัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทานคู่กับข้าวกล้อง
โอ้มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะเมนูนี้
ครับง่ายๆใช่ครับผม ใช่ทำง่ายๆด้วยคุณครูใช่ครับ
ค่ะประโยชน์ในเรื่องของโปรตีนนี่แบบ
เน้นๆ
ค่ะ
ใช่แล้วไปชมกันครับว่าเราจะทำกันยังไง
ไปติดตามชมเมนูได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเชฟอาร์นะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูสุขภาพโดยใช้วัตถุดิบสุขภาพจากกายวี่นะครับนี่คือปลาแซลมอนอบที่ผ่านกระบวนการอบเพื่อรักษารสชาติและคุณค่าทางอาหาร ถูกคัดพิเศษมีโปรตีนสูงถึง 40 กรัม มีโอเมก้า 3 และมีวิตามินดีสูง และวันนี้ผมจะนำเจ้าปลาแซลมอนนี้ทำเป็นเมนูสุขภาพที่ชื่อว่า ยำสลัดปลาแซลมอนกับข้าวกล้องครับเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับในขั้นตอนแรกเราต้องมาจัดการกับวัตถุดิบหลักของเราก่อนนะครับซึ่งก็คือปลาแซลมอนจากกายวี่วิธีการใช้งานนั้นง่ายมากๆเพียงแค่ตัดปากถุงเล็กน้อยแล้วก็นำเข้าเตาไมโครเวฟเป็นเวลา 10-15 วินาทีก็พร้อมใช้งานและรับประทานได้เลยนะครับ หลังจากร้อนเรียบร้อยนะครับ15 วินาทีพักเขาไว้แบบนี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมาทำในองค์ประกอบต่อไปซึ่งก็คือตัวน้ำยำก็จะประกอบไปด้วยขี้หนู2เม็ด กระเทียม2กีบตามด้วยต้นผักชีครับมาปรุงรสกันต่อเริ่มด้วยที่น้ำมันมะกอก Extra Virgin Olive Oil แล้วเราก็ใช้น้ำปลา low sodium นะครับ เพิ่มความหวานเล็กน้อยด้วย หญ้าหวาน น้ำมะนาว พริกไทยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยเราก็จะได้ตัวน้ำยำนะครับที่ทำได้ง่ายๆไม่มีพลังงานแคลอรี่ต่ำเหมาะกับการเป็นอาหารสุขภาพหลังจากเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเรามีวัตถุดิบหลักเป็นปลาแซลมอนที่พร้อมรับประทานแล้วก็มีน้ำยำแล้ว เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาลงจานกันนะครับเริ่มจากเราก็ไปหาผักสลัดที่มี แล้วเราก็นำเนื้อปลาแซลมอนนะครับที่พร้อมรับประทาน หั่นให้มันเป็นชิ้นพอดีคำ เพิ่มสีสันและคุณค่าทางอาหารด้วย มะเขือเทศครับแล้วก็มีหัว แรดิช หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวกล้องลงไปครับสุดท้ายเราก็ราดตัวน้ำยำของเราครับลงไปเป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูยำสลัดปลาแซลมอนและข้าวกล้องครับ
Fitness Master ผู้นำด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่รักสุขภาพและการออกกำลังกาย ด้วยอุปกรณ์ที่ครบครันหลากหลายกว่า 1,000 รายการ ทั้งจากอเมริกา ยุโรปและเอเชีย ทั้งอุปกรณ์ออกกำลังกายในร่ม อุปกรณ์ฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับคนพิการและคนชรา อุปกรณ์ออกกำลังกายกลางแจ้ง สนามเด็กเล่น โต๊ะพูลและอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับกีฬาและสุขภาพอีกมากมาย นอกจากการนำเข้าและจำหน่ายอุปกรณ์ดังกล่าวแล้ว บริษัทเรายังเป็นผู้นำด้านการแนะนำออกแบบก่อสร้างสนามกีฬาระดับมาตรฐาน หลากหลายชนิด เช่น สนามกีฬามาตรฐาน สนามเทนนิส แบดมินตัน บาสเกตบอล วอลเลย์บอล สควอช ฟุตบอล ฟุตซอล รักบี้ กอล์ฟชิปและพัตต์ หญ้าเทียม ลู่วิ่ง หรือกีฬาอื่น ๆ นอกจากหน่วยงานภาคเอกชนแล้ว บริษัทยังให้ความสำคัญด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย หน่วยงานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีระดับโลกทั้งยี่ห้อ Life Fitness Sci-Fit Hammer Strength Woodway Roflex Reebok Adidas และยี่ห้ออื่น ๆ อีกมากมาย โดยเน้นความหลากหลายของอุปกรณ์ ครอบคลุมทุกกลุ่ม ทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะเน้นอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกายสำหรับประชาชนทั่วไป อุปกรณ์ออกกำลังกายสำหรับนักกีฬา นักกีฬาเฉพาะทาง เฉพาะอาชีพ อุปกรณ์สำหรับทดสอบหรือประเมินด้านต่างๆ ของประชาชนและนักกีฬา อุปกรณ์สำหรับสร้างเสริมดูแลสุขภาพด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น เครื่องฟอก เครื่องฆ่าเชื้อ เป็นต้น สนใจติดต่อ Fitness Master 02 005 4992
ใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟ เพราะสำหรับน้ำมันเครื่อง Idemitsu มันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ท ด้วยสูตรใหม่ Idemitsu Racing ที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะ ปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะ ยกระดับรถของคุณไปอีกขั้น Idemitsu น้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายการเรานะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ และต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ The Physics ค่ะ IT Square หลักสี่
ใช่ครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ